สวัสดีวันศุกร์ค่ะ วันที่ แปด ตุลาคมแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนนะคะ คุณครูก็จะแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักเกี่ยวกับ โทษของสัตว์น้ำ เมื่อวานเราได้รู้จักเกี่ยวกับ ประโยชน์ของสัตว์น้ำไปแล้ว สาม ข้อ เมื่อวานนี้นะคะ คืออะไรบ้าง สัตว์น้ำสามารถนำมารับประทานเป็นอาหารได้นะคะ สัตว์น้ำสามารถนำมาเลี้ยงไว้ดูเล่นได้ แล้วก็สัตว์น้ำเป็นยังไงคะ เอามาทำเป็นเครื่องประดับได้ด้วยนะคะ ส่วนส่วนวันนี้คุณครูฝนก็จะให้เด็กๆดูว่านะคะ สัตว์น้ำมันมีโทษยังไงบ้างนะ เขาบอกว่าสัตว์น้ำมันมีก้างติดคอได้ จริงไหม เห็นไหมคะ ที่ครูฝนเตือนเด็กๆแล้วเมื่อวานว่าการรับประทานปลานะคะ มีประโยชน์นะคะ มีโอเมก้าช่วยบำรุงสมองเด็กๆ แต่ว่าเด็กๆจะต้อง ระมัดระวังเพราะว่ามันมีก้าง ถ้าเผื่อเด็กๆทานปลา ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นคนเลือกเนื้อปลาแกะก้างออกให้เกลี้ยงนะคะ ถึงจะรับประทานได้นะคะ ถ้าเผื่อว่าเด็กๆทานเองเด็กๆอาจจะยังไม่เห็น ไม่ระมัดระวัง และก็อาจจะเป็นยังไงคะ เออ กลืนก้างลงไปติดอยู่ที่คออันตรายมากๆเลย ถ้าเผื่อว่าเอาไม่ออกต้องหาหมอนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นอันตรายมาก เห็นก้างไหม เออ แหลมแบบนี้มันเข้าไปติดอยู่ในลำคอของเราเนี่ย นะคะ อ่า เห็นไหม ก้าง โดยเฉพาะเนี่ยปลาทูนะ อร่อยมากเลยนะคะ เด็กๆชอบทาน แต่มีก้างเป็นยังไงคะ มีก้างเยอะนะ ส่วนที่แข็งแข็ง ของปลาก็ต้องระมัดระวังทั้งหมดเลย นะ กระดูกของมันนั่นเองนะคะ อ่ะ อันที่สองที่เด็กๆจะต้องระมัดระวังก็คือ การทานปลาดิบ ใครเคยทานปลาดิบบ้าง แซลมอนเอ่ยนะคะ ปลา ปลาใน ในอาหารญี่ปุ่น ซูชิ อะไรพวกนี้นะคะ ปลาดิบพวกนี้ต้องระมัดระวัง ถ้าทำไม่สะอาด นะคะ ก็จะ มีพวกพยาธิ นะคะ พยาธิที่อยู่ในปลาดิบเนี่ย มันปะปนอยู่ในในเนื้อปลา นะคะ เขาจะต้องเอาเอาพยาธิออกให้สะอาดนะคะ ถ้าเผื่อว่าเราทำทานเองเราอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่าพยาธิอยู่ตรงไหน เราเผลอทานเข้าไปอันตรายมากเลยนะ ใครที่ชอบทานปลาซูชิ ปลา ปลาอะไรนะเนี่ย ปลาแซลมอนสีส้มๆเนี่ยต้องระวังเลยนะคะ มีตัวพยาธิอยู่ในนั้นด้วยนะ ซึ่งตัวพยาธิพวกนี้เวลาที่เข้าไปสู่ร่างกายเราเนี่ย นะคะ มันสามารถที่จะไปเกาะอยู่ตามอวัยวะ นะคะ เกาะเหมือนปิงดูดเลือดน่ะ เกาะตามอวัยวะเข้าไปที่ในสมองในส่วนต่างๆของร่างกายเป็นอันตรายมากๆเลยนะคะ พยาธินะ ต้องระวัง เพราะฉะนั้นก่อนที่เด็กๆจะทานปลาควรจะเอาไปนึ่งไปต้มไปทอดนะคะ ไม่ทานปลาดิบนะคะลูก ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อันที่สาม โทษของสัตว์ทะเลอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่เราไปเล่นน้ำทะเลหรือเราไม่ได้ระมัดระวังเนี่ย เราจะไปเจอกับเจ้าแมงกะพรุนนะ เวลาเด็กๆเล่นน้ำทะเลต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ ตัวนี้เป็นแมงกะพรุนที่สามารถทำพิษให้เรานะคะ แมงกะพรุนเขาเขียนว่าอะไร แมงกะพรุนกล่อง มีข่าวลงว่ามันสามารถทำให้ พิษรุนแรงมากเลย คนที่โดนพิษแมงกะพรุนสามารถเสียชีวิตได้ นะคะ เด็กๆยิ่งเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยต้องระมัดระวังมากเลยเวลาไปเล่น แต่ส่วนใหญ่แมงกะพรุนก็จะอยู่ในน้ำที่มันจะลึกๆหน่อย นะคะ ถ้าเผื่อเราไปเล่นเราก็ไปเล่นแค่ชายหาดที่มันน้ำไม่ลึก แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยดูแลเนี่ยได้นะคะ เด็กเล่นตามลำพังก็จะไม่ระมัดระวัง แมงกะพรุนมันมาปุ๊บเนี่ยมาโดนเราแมงกะพรุนไฟอ่ะไหม้เลย ผิวไหม้เลยนะคะ อันตรายมากๆนะ อันนี้ครูฝนฝากไว้ด้วย นะอันตรายที่เกิดจาก เขาบอกว่าโทษของสัตว์น้ำก็จะมีมีก้างนะ มีพยาธิ แล้วก็มีพิษด้วยนะ อันนี้ก็เป็นโทษของสัตว์น้ำที่ครูฝนเอามาให้เด็กๆดูนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา อ่า มีปู มีปลา มีกุ้ง มีหอย แมงกะพรุน ม้าน้ำ ปลาดาว ปลาหมึก ปลาไหล ใช่ไหมคะ แมวน้ำ พยูน ฉลาม นะ อันนี้ก็เป็นชื่อของสัตว์น้ำนะคะ วันอังคารก็จะเป็น อะไรคะ ลักษณะของสัตว์น้ำสัตว์น้ำก็จะมีครีบ มีหางนะคะ มีก้าม มีกระดอง ว่ายน้ำได้นะ ต่อมาที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำก็ได้แก่แม่น้ำนะ บ่อ บึง คลองนะคะ ทะเลนะ อันนี้ที่อยู่ของสัตว์น้ำ ประโยชน์ของสัตว์น้ำมีอยู่สามข้อ สามารถเอามารับประทานเป็นอาหารได้นะคะ ทั้งสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็ม สามารถเอามาเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามได้นะคะ แล้วก็เอาไปทำเป็นเครื่องประดับได้ และวันนี้คุณครูฝนได้ให้เด็กๆดูเกี่ยวกับโทษของสัตว์น้ำไปแล้วนะคะ เวลารับประทานต้องระมัดระวังก้างติดคอนะ แล้วอย่าทานปลาดิบ เพราะว่ามันมีพยาธิใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งคือแมงกะพรุนนะคะ ที่มีพิษอันตรายมากเลย อันนี้ให้เด็กๆระมัดระวังนะคะ วันนี้ก็ทำใบงาน ทำใบงานเกี่ยวกับอันตรายจากสัตว์น้ำนะคะ ให้ระบายสี ง่ายๆนะ แล้วเราก็มากลมตามจำนวนเหมือนเดิม ระบายสีด้วยให้เรียบร้อยนะคะ วาดวงกลมแล้วระบายสีให้เรียบร้อย กออากะ จออาจา ดออิดิ ตออีตี ปอโอโป ปออปอ อเอาเอา นออำนำ ทอเอเท ยอไอไย จา ดิ ตี โบ ปอ เอา นำ เท ไย อ่าทีนี้แบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูก ภาพใดที่ควรปฏิบัติอ่ารูปที่สองข้ามถนน ภาพใดที่ควรปฏิบัติ ลงเรือนะ ขับรถ ภาพที่ควรปฏิบัติ ต่อไปหน้าที่สอง ให้เด็กๆดูสัญญาณ เลี้ยวขวานะคะ มีกี่อันนะวงกลมเลย เลี้ยวขวามีสามอันนะคะ เขตโรงเรียนก็มีสามอัน ใส่เลขสาม รวมกันทั้งหมดได้หกอันนะคะ วันนี้คุณครูฝนก็จบเท่านี้นะคะ เราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อาจจะได้พบกันที่โรงเรียนนะคะ ก็ให้เด็กๆเตรียมตัว เตรียมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ถ้าเด็กๆอยู่บ้านก็ให้ ทบทวน นะคะ ฝึกอ่านสะกดคำง่ายๆนะคะ ฝึกเขียนพยัญชนะไทย อักษร เอ บี ซี ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ มีเวลาก็ ฝึกเตรียมพร้อม และเดี๋ยวเราก็จะได้พบกันที่โรงเรียนนะคะ หวังว่าจะได้พบกันในเดือนพฤศจิกายนนะลูกนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเปลี่ยนแปลงก็คงได้พบกันนะ เด็กๆต้องขยันแล้วก็ต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ โอเคนะคะ พบกัน